ทุกธุรกิจจะต้องใช้เทคโนโลยีมากขึ้น เพื่อให้เข้าถึงลูกค้าและเพิ่ม speed ในการแข่งขัน STelligence มีโซลูชันด้าน Digital Transformation จาก partner ระดับโลก ในงบประมาณที่จับต้องได้ ผมดร.สันติสุข ลิ้มปิติเจริญโชติ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและผู้ก่อตั้งบริษัท STelligence STelligence เป็นผู้ให้บริการด้าน Digital Transformation และ Data Analytics มาเป็นเวลากว่า 10 ปีครับ Digital Transformation คือการใช้เทคโนโลยีทางด้านดิจิทัลที่จะเชื่อมโยงข้อมูลจากระบบซอฟต์แวร์ต่างๆที่ SME มีในองค์กรเข้ามาสู่กระบวนการที่สามารถทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่องหรือเป็นระบบดิจิทัลได้ STelligence มี 3 โซลูชันที่จะสามารถตอบโจทย์ Digital Business Transformation กลุ่มที่ 1 คือโซลูชันด้าน Data Analytics จะเป็นการนำข้อมูลจากซอฟต์แวร์ที่องค์กรต่างๆ มีมาเชื่อมโยงกัน แล้วทำเป็นฐานข้อมูลการรวมถึงการสร้างระบบการตัดสินใจโดยอัตโนมัติ โซลูชันเหล่านี้จะทำให้ผู้บริหารตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นและทันท่วงที โซลูชันกลุ่มที่ 2 คือ Robotic Process Automation โซลูชันนี้จะเป็นการเชื่อมโยงกระบวนการการทำงานที่พนักงานในองค์กรจะต้องปฏิบัติงานซ้ำๆ เรามีระบบ Automation ที่จะเข้ามาช่วย lean process ต่างๆ เข้าด้วยกันช่วยให้พนักงานสามารถลด Error และลดต้นทุนในการใช้เทคโนโลยี Automation โซลูชันกลุ่มที่ 3 คือโซลูชันด้าน Cyber Security โซลูชันกลุ่มนี้จะเป็นการนำข้อมูลจากระบบป้องกันภัยต่างๆ ที่องค์กรมีอยู่เดิม มาสร้างการป้องกันภัยเชิงรุกให้กับองค์กร สร้างความมั่นคงปลอดภัยทางด้านข้อมูลและชื่อเสียงของบริษัท โซลูชัน Data Analytics จะเป็นโซลูชันที่นำข้อมูลจากซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่องค์กรมี เช่นระบบ ERP ระบบ CRM ระบบ HR เราจะเข้าไปวิเคราะห์ความต้องการของลูกค้าว่าลูกค้าต้องการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในจุดใด หลังจากนั้นเราจะเข้าไปทำการเชื่อมโยงข้อมูลที่ลูกค้ามีมาเก็บไว้ในถังข้อมูลกลาง แล้วก็ออกแบบระบบ Business Intelligence และสร้างแดชบอร์ดในการวิเคราะห์ข้อมูลให้กับผู้บริหารแดชบอร์ดจะช่วยให้ผู้บริหารสามารถตัดสินใจได้จากทุกที่ทุกเวลา และเมื่อเราสร้างระบบตัดสินใจได้แล้ว เราก็จะมีการฝึกอบรมพนักงาน ให้ความรู้ให้พนักงานทุกๆระดับสามารถที่จะสร้างข้อมูลการตัดสินใจแบบนี้ได้ด้วยตัวเองในแผนกถัดๆไป โซลูชัน Robotic คือโซลูชันที่เป็นชุดคำสั่งของซอฟต์แวร์ที่มาทำงานทดแทนการทำงานซ้ำๆของมนุษย์ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าองค์กรจะต้องมีการเข้าไปเช็คเว็บไซต์ของหน่วยงานภายนอกเป็นประจำ แล้วจะต้องมีการกลับมาทำรายงานให้กับผู้บริหารทราบ Robotic Process Automation จะเข้ามาทำงานเหล่านี้แทน เพื่อให้เจ้าหน้าที่มีเวลาในการที่จะไปวิเคราะห์ข้อมูลและรายงานผลมากกว่าเป็นผู้ที่ลงมือปฏิบัติงาน ขั้นตอนการทำงานแบ่งออกเป็น 2 ขั้นตอน ก็คือการเข้าใจกระบวนการเดิมที่พนักงานทำอยู่ แล้วก็สร้างชุดคำสั่งที่ทำงานทดแทนกระบวนการนั้นโซลูชันนี้จะมีประโยชน์ถ้าองค์กรมีเจ้าหน้าที่ที่จะต้องทำงานซ้ำๆอยู่เป็นปริมาณมาก และมี error ที่เกิดขึ้นจากการทำงานของเจ้าหน้าที่พนักงานโซลูชันนี้จะเข้าไปทดแทนกระบวนการเหล่านั้น ส่วนงานที่เหมาะกับการใช้งาน Robotic Process Automation คือส่วนงานบัญชีการเงิน หรือส่วนงานที่เป็นงานด้าน HR หรือเป็นงานด้าน Operation รวมถึงด้านการบริหารจัดการเรื่องการส่งสินค้า Supply Chain หรือ Inventory เพราะส่วนงานเหล่านี้มีลูกค้ามี Supplier รวมถึงมี Inventory อยู่จำนวนมากที่ต้องบริหารจัดการ ซึ่งเดิมจะต้องใช้เจ้าหน้าที่ในการที่จะคอยตรวจสอบและเชื่อมโยงความถูกต้องของระบบเหล่านั้น องค์กร SME จะมีระบบป้องกัน เช่น Firewall หรือ Antivirus อยู่แล้ว แต่เนื่องจากการโจมตีสมัยใหม่อาจจะมีการโจมตีที่หลากหลายมากขึ้น และมีการโจมตีที่ไม่สามารถที่จะระบุเวลาที่เป็นเวลาทำงานได้ เพราะฉะนั้นระบบเฝ้าระวังภัยไซเบอร์หรือ SIEM สามารถที่จะดึงข้อมูลจากระบบ Security ต่างๆ ที่องค์กรมีอยู่เดิมมารวมศูนย์ทำการวิเคราะห์และแจ้งเตือนความเสี่ยงและภัยคุกคามที่เกิดขึ้น หรือถ้าเกิดเรามีการโดนแฮ็กขึ้นมา ระบบนี้จะทำให้เราสามารถ trace back เราสามารถป้องกันความเสี่ยงและลดผลกระทบได้ เมื่อมันมี rule หรือการ alert เกิดขึ้น เราจะมีทีมงานที่จะให้บริการเข้าไปให้คำแนะนำในการที่จะป้องกันและลดความเสี่ยง รวมถึงการแก้หรือการ recover ความเสี่ยงที่เกิดขึ้น หากธุรกิจต้องการทำ business transformation จะมีด้วยกัน 4 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 คือการกำหนดวัตถุประสงค์ที่ต้องการจะ transform เช่น การ improve ยอดขาย การพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ หรือการเข้าหากลุ่มตลาดใหม่ๆ ข้อที่ 2 ศึกษาหาเทคโนโลยีที่มีความเป็นไปได้ หรือศึกษาหา partner ที่จะมาช่วยในการ transform ด้านเทคโนโลยีดิจิทัลร่วมกัน ข้อที่ 3 คือการ engage พนักงานให้พนักงานมีส่วนร่วมและเห็นความสำคัญ รวมถึงการพัฒนาพนักงาน ฝึกอบรมให้เขาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลง อันที่ 4 คือการวัดผลตามวัตถุประสงค์ แล้วก็ดูความคุ้มค่าในการลงทุน เพื่อให้เราสามารถหา area ในการที่จะ improve ในเรื่องถัดไปได้ครับ เนื่องจาก pain point ที่ว่า SME มีงบประมาณในการลงทุนน้อยและเทคโนโลยีดูเหมือนเป็นเรื่องที่แพงและไกลตัวสำหรับ SME STelligence จึงมองว่าจากการที่เรามีประสบการณ์ในการให้บริการลูกค้าในหลากหลายระดับ เราสามารถเลือกเทคโนโลยีที่มีความง่าย และตอบโจทย์ให้กับ SME สามารถที่จะใช้งานในการลงทุนที่ไม่สูง สามารถเติบโตในระยะยาวได้มีความคุ้มค่าในการลงทุนครับ ในอนาคตเรามองว่าเราจะพัฒนา 3 โซลูชันนี้ให้มีความง่ายในการใช้งานและตอบโจทย์กับองค์กรในทุกระดับ เช่น เราต้องการที่จะพัฒนาโมดูลต่างๆ ในการเชื่อมโยงกับระบบ ERP CRM หรือ HR ที่องค์กรในทุกระดับใช้งานอยู่ได้ 2 เราต้องการที่จะใช้เทคโนโลยีทางด้าน AI หรือทางด้าน Cloud เพื่อทำให้การตัดสินใจของระบบ Digital Transformation เป็นระบบอัจฉริยะมากขึ้น และสามารถที่จะเข้าถึงและใช้งานได้ในราคาที่คุ้มค่าผ่านระบบ Cloud จากทุกที่